วันนี้ เราจะเรียนพระธรรม1ยอห์นนะครับบทที่ 5 ข้อ 13 ถึงข้อ 21 พระธรรม1ยอห์นเขียนเพื่อให้เราได้ชื่นชมยินดีในพระเยซูคริสต์ในแง่มุมต่างๆของความเป็นคริสเตียนของความเป็นลูกของพระเจ้าเราได้รับอะไรบ้าง และเราจะเจออะไรบ้าง ข้อมูลต่างๆที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ จะช่วยให้เราชื่นชมยินดีในพระเจ้ามากยิ่งขึ้น ฉะนั้นเมื่อเราอ่านพระธรรม1ยอห์นจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อให้เราชื่นชมยินดีในพระพรที่เราได้รับแล้ว แต่เราอาจจะหลงลืมไปว่า จริงๆมีความชื่นชมยินดี มากมายในชีวิตคริสเตียนแต่เราอาจจะ ใช้สายตาของเราไปจดจ้องกับบางสิ่งบางอย่างจนทำให้เราไม่มีความสุขในชีวิตแต่จริงๆเรามีความสุขที่พระเยซูมอบให้แล้วบางครั้งเราอาจจะลืมและนี่คือหน้าที่ของพระธรรม1ยอห์นคือทำให้ท่านชื่นชมยินดีในพระเยซูคริสต์นะครับ โอเคเราจะเริ่มมาอ่าน ทีละข้อและดูด้วยกันว่า แต่ละข้อมีอะไรบ้างที่ทำให้เราชื่นชมยินดีเราดูในข้อที่ 13ข้าพเจ้าเขียนข้อความเหล่านี้มาถึงท่านทั้งหลายที่เชื่อในพระนามของพระบุตรของพระเจ้า เพื่อท่านจะรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์ ชัดเจนเลยครับจดหมายนี้ยอห์นเขียนถึงผู้เชื่อครับไม่ได้เขียนถึงผู้ที่ ไม่เชื่อหรือผู้ที่ดูเหมือนเชื่อหรือผู้ที่สนใจพระธรรมเล่มนี้ไม่ได้เขียนถึงผู้ที่กำลังสนใจพระเจ้าครับ พระธรรมเล่มนี้เขียนถึงผู้ที่เชื่อในพระเจ้าแล้วหรือเป็นลูกของพระเจ้าเพราะในพระคัมภีร์บอกว่าข้าพเจ้าเขียนข้อความเหล่านี้มาถึงท่านทั้งหลายที่เชื่อ นั่นคือพระธรรมเล่มนี้สำหรับคริสเตียนครับ เขียนเพื่อให้คริสเตียนได้อ่าน โดย พระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นผู้ดลใจ ให้ยอห์นเขียนลงในจดหมาย เล่มนี้ฉบับนี้ เพื่อให้ผู้เชื่อได้อ่านจดหมายนี้ เพื่อให้รู้ว่า ท่านมีชีวิตนิรันดร์ ในท้ายข้อ 13 บอกว่าเพื่อท่านจะรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์คำถามคือ ทำไมเราถึงรู้ว่า เรามีชีวิตนิรันดร์ ทำไมท่านถึงรู้ว่าท่านมีชีวิตนิรันดร์ ก็เพราะ ท่านเชื่อในพระเยซูคริสต์และชีวิตนิรันดร์มีอยู่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้น เมื่อเรารู้ว่าเรามีชีวิตนิรันดร์ เราก็จะมีความชื่นชมยินดีอย่างเต็มเปี่ยมมีสันติสุขมีความสุขลึกๆอยู่ในใจ แม้ว่ารอบกายของเรา อาจจะมีปัญหามากมายเกิดขึ้นก็ตาม แต่สันติสุขนี้จะไม่หายไป สันติสุขที่เราได้รับจะไม่มีใครทำลายได้ และพระธรรมตอนนี้ก็หนุนใจให้เรามีกำลังใจมีความชื่นชมยินดีมากยิ่งขึ้นเรื่อย เราดูในข้อที่ 14 15 ครับผมจะพาพี่น้องอ่านนี่คือความมั่นใจที่เรามีเมื่อเข้าเฝ้าพระเจ้าคือถ้าเราทูลขอสิ่งใดที่สอดคล้องกับพระประสงค์ของพระองค์ พระองค์ก็ทรงฟังเรา และถ้าเรารู้ว่าพระองค์ทรงฟังเรา เมื่อเราทูลขอสิ่งใดๆเราก็รู้ว่าจะได้รับสิ่งที่เราทูลขอจากพระองค์ การเชื่อในพระเยซูคริสต์ครับ มีของขวัญที่ดีมากๆหลายอย่าง ที่เราได้รับครับ ไม่ว่าจะเป็น ความรอด สันติสุข ความชื่นชมยินดีการเป็นลูกของพระเจ้า การถูกชำระให้บริสุทธิ์ชีวิตใหม่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในชีวิตและอื่นๆอีกมากมายที่ผมยังไม่ได้กล่าวถึงแต่สิ่งดีมากๆอีกอย่างหนึ่งที่เราได้รับซึ่งยอห์นเขียนในประเด็นนี้ในจดหมายในพระธรรมตอนนี้คือ การทูลขอแล้วจะได้รับ นี่คือของขวัญที่ดีอย่างหนึ่งครับว่าถ้าเรารู้ว่าเราเชื่อในพระเยซู เรารู้ว่าเราเป็นลูกของพระเจ้าเราทูลขอพระเจ้าจะฟังเราแล้วเราจะได้รับสิ่งที่เราทูลขอ นั่นหมายความว่าการทูลขอแล้วเราจะได้รับ สิ่งนี้ครับเป็นประเด็นที่ผมจะพูด เน้นในเรื่องนี้เพราะเป็นคำพูดเดียวกับพระเยซูพระเยซูก็บอกว่าถ้าท่านขอท่านจะได้รับไม่ใช่หมายความว่าท่านอาจจะได้รับแต่พระเยซูว่าท่านจะได้รับในมัทธิวบทที่7ตอนนี้ยอห์นก็เขียนเหมือนกับพระเยซูเลยครับ บอกว่าการทูลขอแล้วจะได้รับ ทำไม เราถึงได้รับทุกสิ่งที่เราทูลขอจากพระเจ้า คำตอบคือเพราะเราเป็นลูกพระเจ้าครับ เราเป็นครอบครัวของพระเจ้าและพระเจ้ารักเรา ฟังให้ดี แต่ไม่ได้หมายความว่าการที่เราขอสิ่งไม่ดี หรือไม่ใช่สิ่งที่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าพระเจ้าจะประทานให้ทุกสิ่ง ไม่เลยครับเป็นไปไม่ได้ครับที่พระเจ้าจะประทานให้ ฉะนั้นการที่เราทูลขอแล้วพระเจ้าประทานให้ ทุกอย่างตามที่เราทูลขอ ก็เพราะสิ่งที่เราทูลขอเป็นการขอตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ไม่ใช่ตามใจของเรา การที่เราขอตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ก็คือการขอที่เชื่อมโยงกับพระเกียรติของพระเจ้าครับ เพราะพระเจ้าสร้างทุกสิ่งมาก็เพื่อพระเกียรติของพระองค์โลกนี้ถูกสร้างโดยพระองค์เพื่อพระองค์ พระเจ้าสร้างทุกสิ่งมาเพื่อพระเกียรติของพระองค์ฉะนั้นการขอเราจะต้องเชื่อมโยงกับพระเกียรติของพระเจ้า ถ้ามันเป็นการขอเพื่อพระเกียรติของเรา นั่นไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้าครับ ถ้าเราขอสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพื่อพระเกียรติของเรา เราจะไม่ได้รับเพราะเราขอผิด พระธรรมยากอบบอกแบบนั้น เราขอเพื่อจะสนองตัณหาของเราเอง ตัณหาของเนื้อหนัง ตัณหาของความต้องการ และเราขอไปท่านก็จะไม่ได้รับ เพราะท่านขอผิด แต่ในทางกลับกัน เราพูดถึงหัวใจของผู้เชื่อ พี่น้องครับ ผู้เชื่อทุกคน ต้องการ นมัสการพระเจ้า ต้องการพอใจในพระเจ้า ต้องการสรรเสริญพระเจ้า ต้องการ รู้จักและรักพระเจ้า ต้องการให้เกียรติพระเจ้า หัวใจของผู้เชื่อเป็นแบบนั้นครับ หัวใจของผู้เชื่อคือรักพระเจ้า ต้องการนมัสการพระเจ้า ให้เกียรติพระเจ้า ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า เปาโลเขียนแบบนั้นด้วย เราทุกคนอยู่เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า นั่นคือหัวใจที่คริสเตียนอยากทำ เมื่อคริสเตียนขอตามความต้องการที่อยู่ภายในใจคริสเตียน นั่นคือการ ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพราะเราต้องการถวายเกียรติแด่พระเจ้า เราจึงขอสิ่งที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ฉะนั้นทุกสิ่งที่คริสเตียนขอก็เพื่อพระเกียรติของพระเจ้า แต่ในอดีต เราอาจจะไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ในการขอตามน้ำพระทัยของพระเจ้า หรือในนามของพระเยซูคริสต์ การขอในนามของพระเยซูคริสต์เพื่อพระเกียรติของพระเจ้า ในอดีตเราอาจจะไม่ได้เข้าใจบริบทคำนี้ หรือพระคัมภีร์ตอนนี้เราอาจจะไม่เคยได้ฟังคำเทศนาเกี่ยวกับการขอ เราอาจจะไม่เข้าใจและ ไม่รู้จักพระประสงค์ของพระเจ้า น้ำพระทัยของพระเจ้า หรือความจริงของพระวจนะ เราจึงขอผิดและไม่ได้รับ แต่ตอนนี้ เรารู้แล้วว่าน้ำพระทัยของพระเจ้าคืออะไร น้ำพระทัยของพระเจ้าคืออะไร การถวายเกียรติแด่พระเจ้า ฉะนั้นการที่เราขอ จะต้องสอดคล้องกับหัวใจที่เรา ต้องการ หรือสิ่งที่พระเจ้าต้องการด้วย แต่ถ้าเราขอตามใจของเรา เพื่อตอบสนองตนเอง ท่านก็จะไม่ได้รับ แต่ในพระคัมภีร์บอกว่าท่านจะรับแน่นอนทุกสิ่งที่ทูลขอ แต่ทุกสิ่งที่ทูลขอนั้น ต้องเป็นการขอเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ตอนนี้เรารู้แล้วว่าน้ำพระทัยคืออะไร และเราจะดำเนินชีวิตตามน้ำพระทัยอย่างไร ฉะนั้นการขอที่ถูกต้องก็จะได้รับทุกสิ่งตามที่ขอ แต่ถ้าท่านขอไม่ถูกต้องท่านก็จะไม่ได้รับ ผมเคยนะครับ ผมเคยขอสิ่งที่มันเกี่ยวกับความต้องการของผม ซึ่งมันดูเหมือนว่า เป็นคริสเตียน ผมขอพระเจ้าให้ผมอ่านพระคัมภีร์ให้จบทั้งเล่ม หลายๆรอบ ผมก็อ่านในรอบเดียว แล้วรอบที่สองก็ไม่จบแล้วก็ไม่เข้าใจ ผมเนี่ยทำไมพระเจ้าไม่ประทานสิ่งนี้ให้ดูเหมือนถวายเกียรติแด่พระเจ้านะอ่านพระคัมภีร์จบจริงๆผมอยากเอาไปอวดคนอื่นว่าผมอ่านจบหลายรอบ ไม่ได้ แต่ผมเคยขอร้านกาแฟนี้กับพระเจ้าพระเจ้าผมขอร้านกาแฟ ดูเหมือนเป็นเนื้อหนังไง ก็อยากรวยไงก็เลยขออยากมีชีวิตดูดีอยากก็เลยขออยากมีร้านกาแฟสวยๆก็เลยขอ ไม่ สิ่งที่ผมขอเพื่อผมอยากให้มีคริสตจักรที่นี่อยากให้พี่น้องมาประชุมที่นี่แล้วอยากให้คนเห็นว่านี่ที่นี่เราเชื่อพระเจ้า ผมกลับได้รับสิ่งนี้ ฉะนั้นการขอ มันบางครั้งเราอาจจะดูว่าสิ่งนี้ขอตามเนื้อหนังแต่ไม่ใช่แต่บางอย่างเราขอว่าขอเพื่อพระเกียรติแต่มันอาจจะเพื่อเนื้อหนังเราก็ได้ มันขึ้นอยู่กับท่าทีในใจว่าเราคิดอย่างไรตอนที่เราขออะไรบางอย่าง ขอสามี ตอบสนองเนื้อหนังหรือตอบสนองต่อพระเกียรติ ขอ ชีวิตที่บริสุทธิ์ตอบสนอง ความเขาเรียกว่าอะไร ความอวดของตัวเอง ที่จะไม่ทำบาปหรือขอเพื่อที่พระเจ้าจะได้รับเกียรติที่เรามีชีวิตที่บริสุทธิ์ มันใกล้เคียงกันนะครับระหว่างขอเพื่อตอบสนองตัณหาและขอตอบเพื่อตอบสนองพระเกียรติ โอเค เราดูในข้อที่16 17ถ้าผู้ใดเห็นพี่น้องของตนทำบาปอย่างหนึ่งอย่างใดที่ไม่นำไปสู่ความตายผู้นั้นควรอธิษฐานขอและพระเจ้าจะประทานชีวิตแก่ผู้ที่ทำบาป ข้าพเจ้าหมายถึงคนที่ทำบาปซึ่งไม่ได้นำไปสู่ความตาย บาปที่นำไปสู่ความตายก็มี ข้าพเจ้าไม่ได้กล่าวว่าให้อธิษฐานขอสำหรับคนที่ทำบาปเช่นนั้น การกระทำทั้งปวง ล้วนเป็นบาปแต่บาปที่ไม่นำไปสู่ความตายก็มีอยู่ เรามาพูดถึงประเด็นบาปที่นำไปสู่ความตาย บาปที่นำไปสู่ความตายคืออะไร พระคัมภีร์บอกว่าไม่ต้องอธิษฐานเผื่อคนที่ ทำบาปที่นำไปสู่ความตายแต่ให้อธิษฐานเผื่อคนที่ทำบาปทั่วๆไป ประเด็นคือบาปที่นำไปสู่ความตายคืออะไร บาปที่นำไปสู่ความตายฟังให้ดีครับ คือบาปที่ปฏิเสธพระเจ้า จำได้ไหมครับอาดัมทำบาป แล้วอาดัมได้รับค่าจ้างความบาปคือ ความตาย ฉะนั้นบาปที่อาดัมทำคืออะไรครับ กินแอปเปิลกินผลไม้เหรอไม่ใช่ ปฏิเสธครับ บาปที่อาดัมทำคือปฏิเสธต่อต้านไม่ฟังไม่เชื่อ อาดัมกำลังบอกว่า พระเจ้าเป็นคนที่ผิดและผมเป็นคนที่ถูกและผมจะไม่ฟังพระเจ้า อาดัมกำลังโทษพระเจ้าว่าที่อาดัมทำบาปเพราะหญิงที่พระเจ้าประทานให้กับอาดัม ฉะนั้น การปฏิเสธพระเจ้า คือบาปที่นำไปสู่ความตายอาดัมปฏิเสธพระเจ้าด้วยการไม่เชื่อฟังคำสั่ง อย่าคิดว่าการไม่เชื่อฟังคำสั่งนั่นคือความผิดนะครับ แต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นคือที่ผมไม่เชื่อฟังคุณเพราะผมปฏิเสธคุณ นั่นคือสิ่งที่อาดัมปฏิเสธพระเจ้าและอาดัม ทำบาปและบาปนั้นนำไปสู่ความตาย ฉะนั้นบาปที่นำไปสู่ความตายที่พระธรรม1ยอห์นกำลังกล่าวถึงคือ บาปแห่งการปฏิเสธพระเจ้า ใครที่ต่อต้านพระเจ้า พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าให้อธิษฐานเผื่อคนนั้น แต่พระคัมภีร์ยังกล่าวอีกว่าการกระทำทั้งปวงล้วนเป็นบาปหมายความว่าความชั่วร้ายทุกอย่างความชั่วร้ายทั้งปวง การกระทำทั้งปวงก็เป็นบาป แต่บาปที่นำไปสู่ความตายหรือบาปที่ร้ายแรงที่สุด คือบาปที่ปฏิเสธผู้ที่ใหญ่ที่สุดผู้ที่บริสุทธิ์ที่สุดผู้ที่ชอบธรรมที่สุด นั่นคือบาปที่ร้ายแรงที่สุด ปฏิเสธต่อต้านเกลียดชังพระเจ้า ข้าพเจ้าไม่ได้ให้ท่านอธิษฐานเผื่อคนที่ทำบาปเช่นนั้น แต่พระธรรมยอห์นบอกว่าให้ท่านอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่ทำบาปอย่างหนึ่งอย่างใดที่ไม่นำไปสู่ความตาย แล้วอะไรนะครับ นินทา ทะเลาะกัน เมา โกหก ลักขโมย บาปที่ไม่นำไปสู่ความตายล่วงประเวณี1โครินธ์ก็เตือนให้กลับใจ บาปที่ไม่นำไปสู่ความตายก็การอาธรรมทุกอย่างพระคัมภีร์บอกว่าให้เราอธิษฐานเผื่อฉะนั้นเมื่อเราเห็นพี่น้องของเราทำบาปที่ไม่นำไปสู่ความตายพระคัมภีร์บอกว่าให้เราอธิษฐานขอพระเจ้า ให้ช่วยพี่น้องคนนั้นให้กลับใจเพื่อพระเกียรติของพระเจ้าไม่ใช่พระเกียรติของเรา กะส่วนถ้าซาร่าทำบาป ผมขอพระเจ้าให้ซาร่าเลิกทำบาปเพื่อพระเกียรติของพระเจ้าไม่ใช่เพื่อพระเกียรติผม นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์บอกว่าให้อธิษฐานเผื่อ คนที่ทำบาปเพื่อพระเกียรติของพระเจ้าไม่ใช่พระเกียรติเราและ พระเจ้าจะประทานชีวิตให้แก่ผู้นั้น ที่ทำบาปอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ถ้าซาร่าบอกว่าเกลียดพระเจ้า ต่อต้านปฏิเสธ พระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าให้ทำแบบนั้นแต่ให้อธิษฐานเผื่อคนที่ทำบาปทั่วๆไป ฉะนั้นจำไว้นะครับ ถ้าเราเห็นใครในคริสตจักรทำบาปฟังให้ดี อย่าเพิ่งไปเตือนเขาเพราะพระคัมภีร์บอกให้อธิษฐานก่อน ไม่มีพระคัมภีร์บอกถ้าเขาทำบาปไปเตือนเลยถ้าเขาทำบาปอย่าเพิ่งไปบอกเขา พระคัมภีร์ให้เราอธิษฐานเผื่อ เราอย่าเพิ่งไปเตือนเขาด้วยความหงุดหงิดที่เราเห็นเขาทำบาป แต่ควรอธิษฐานเผื่อพี่น้องคนนั้นและเผื่อหัวใจของเราที่จะรักเขาอย่างแท้จริง เมื่อเรารักเขาเราเข้าใจเราอธิษฐานเผื่อแล้วค่อยไปคุยกับเขาบอกเขาและเตือนเขาสิ่งนั้นจะช่วยเขา แต่ถ้าเราไปเตือนด้วยความหงุดหงิดที่เขาทำบาป สิ่งนี้จะทำร้ายเขามากกว่า ฉะนั้นพระคัมภีร์มีมาตรฐานให้เราเห็นแล้วว่า ถ้าเราเห็นพี่น้องคนไหนทำบาป สิ่งแรกเลยครับ เข้าห้องชั้นใน แล้วคุกเข่าอธิษฐาน ถ้าท่านจริงจังถ้าท่านรักพี่น้องคนนั้นอย่างแท้จริง แต่ผมเคยเห็น บางคนไม่รักแต่เข้าไปเตือน แบบฟาริสีครับ สุดท้ายการเตือนที่มองว่าดูเหมือนหวังดีกลับไปทำร้ายคนที่ทำบาป พระเยซูไม่ได้ต้องการให้เราเป็นแบบนั้นครับพระเยซูต้องการให้เรารักเขาอย่างแท้จริงและขอจากพระบิดาผู้เปลี่ยนเขาได้ ฉะนั้นจำไว้นะครับไม่ว่าภรรยาหรือสามีเราทำบาปหรือเพื่อนเราทำบาป สิ่งแรกที่เราจะทำคือ เข้าไปคุกเข่า นมัสการพระเจ้าแล้วขอพระเจ้าช่วยเขา ที่เขาจะเลิกทำบาปและกลับใจใหม่ติดตามพระเยซูนะครับ มาดูในข้อที่18เรารู้ว่าผู้ที่เกิดจากพระเจ้าจะไม่ทำบาปต่อไป แต่พระองค์ผู้บังเกิดจากพระเจ้าทรงคุ้มครองเขาไว้ให้ปลอดภัยและมารร้ายไม่อาจทำอันตรายเขาหลายคนอ่านข้อพระคัมภีร์ตอนนี้ เฮ้ยพี่หนึ่งเปิ้ลเป็นคริสเตียนหรือเปล่า เพราะว่าพระคัมภีร์บอกว่าผู้ที่เกิดจากพระเจ้าไม่ทำบาปอีกต่อไปแต่หนูทำ แต่บาปในที่นี้ จำบริบทข้อไม่ดีได้ไหม คือบาปที่นำไปสู่ความตาย ผู้ที่เกิดจากพระเจ้า จะไม่ทำบาปที่นำไปสู่ความตายอีกต่อไป หรือแปลง่ายๆผู้ที่บังเกิดจากพระเจ้า จะไม่เกลียดพระเจ้า จะไม่ต่อต้านพระเจ้า จะไม่ปฏิเสธพระเจ้า อีกต่อไป แต่พระเจ้าจะคุ้มครองเขาไว้ ไม่ให้ได้รับอันตราย ไม่ให้อันตรายของคริสเตียนคืออะไรคือการไม่เชื่อครับคือการต่อต้านหรือปฏิเสธพระเจ้าพระเจ้าจะปกป้องเราไว้ พูดยังไงว่าผู้ที่เกิดโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะไม่ ได้รับอันตรายโดยการไม่เชื่อฟัง โดยการไม่ปฏิเสธพระเจ้าอีกต่อไปเราจะไม่ปฏิเสธพระเจ้าอีกต่อไปถ้าเราไม่ปฏิเสธเราก็จะปลอดภัยครับเพราะว่าการที่เราปฏิเสธนั่นคืออันตรายมากครับ เพราะนรกอันตรายกว่ามีดกว่าปืนกว่าทุกสิ่ง และพระเจ้าบอกว่าผู้ที่บังเกิดจากพระองค์พระเจ้าจะคุ้มครองให้ปลอดภัยหมายความว่าเราจะไม่ได้รับอันตรายจากการที่ไม่เชื่อฟังหรือไม่เชื่อหรือปฏิเสธหรือต่อต้านพระเจ้า และอีกประเด็นหนึ่งมารร้ายไม่อาจทำอันตรายเขาได้ พระคัมภีร์อีกเวอร์ชันหนึ่งใช้คำว่า มารร้ายไม่สามารถแตะได้เลยครับ คือมารร้ายเนี่ยหลักๆที่มันทำคือมันทำให้มนุษย์ปฏิเสธพระเจ้ามันทำให้อดัมปฏิเสธพระเจ้า พวกมันเป็นแหล่งพลังงานแห่งการต่อต้านพระเจ้าและมันทำให้มนุษย์ต่อต้านพระเจ้าด้วยตั้งแต่อดัม และเผ่าพันธุ์ของมนุษยชาติที่ปฏิเสธและต่อต้านพระเจ้าเราเป็นศัตรูกับพระเจ้า แต่ผู้ที่เชื่อหรือผู้ที่บังเกิดใหม่ จะไม่ทำบาปเช่นนี้อีกต่อไป เพราะพระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองเขาไว้และมารร้ายจะยุ่งกับเขาไม่ได้มารร้ายจะแทรกแซงไม่ได้มารร้ายจะควบคุมไม่ได้ มารร้ายจะทำให้เราทำบาปที่ต่อต้านพระเจ้าไม่ได้ครับ ถ้ามีใครบอกว่า ผีเข้าผมแล้วผม ต่อต้านพระเจ้าผมเกลียดพระเจ้าผมไม่เชื่อในพระเจ้า โอ้ผีเข้าคุณโกหกพระคัมภีร์บอกว่าผีไม่สามารถเข้าคุณได้ แล้วถ้าผีมันเข้าคุณมันจะต่อต้านพระเจ้า มันเป็นไปไม่ได้ที่มันจะทำกับผู้เชื่อครับเพราะว่ามีว่ามันไม่สามารถแตะต้องหรือทำอันตรายเราได้ เพราะอะไร ทำไมมันไม่สามารถทำอะไรเราได้ เพราะพระเจ้าอยู่ในชีวิตเราครับ พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่ในเรา ฉะนั้นเราอาจจะเคยได้ยินว่าคริสเตียนผีเข้านั่นเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าบอกว่าคริสเตียนผีเข้าเป็นไปไม่ได้เลยและไม่ใช่ความจริงแต่ถ้าผีเข้าคนนั้นจริงๆ เขาไม่ใช่คริสเตียนครับ เพราะเขาไม่มีพระวิญญาณของพระเจ้าเขาไม่เคยบังเกิดใหม่พระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้สถิตกับผู้นั้นผู้ที่แข็งแรงที่สุดในจักรวาลไม่ได้อยู่ในผู้นั้น ผีจึงเข้าครับฉะนั้นผู้ที่บอกว่า ผีเข้า แม้ว่าเขาจะอยู่ในชุมชนในคริสตจักร ผู้นั้นไม่ใช่เป็นคริสเตียน มีหลายๆคริสตจักรที่นำเรื่องนี้มาพูดว่าคริสเตียนผีเข้าแล้วศิษยาภิบาลขับผีออกนั่นไม่ใช่ความจริงครับ นั่นเป็นสิ่งที่โกหก ผู้ที่ถูกผีเข้าผู้นั้นยังเป็นของโลกยังอยู่ภายใต้การควบคุมของมารครับ ข้อ19ยืนยันในเรื่องนี้เราจะอ่านด้วยกันข้อ19เรารู้ว่าเราเป็นบุตรของพระเจ้าและทั่วทั้งโลกอยู่ใต้การควบคุมของมารร้าย หมายความว่าใครก็ตามที่ไม่ได้เชื่อในพระเยซูอยู่ภายใต้การควบคุมของมารร้ายครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์หรือนายก ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือ นักการเมืองหรือใครก็ช่างในโลกนี้ที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าอยู่ภายใต้การควบคุมของมารร้าย มารร้ายมีหน้าที่ต่อต้านและปฏิเสธพระเจ้าและมันทำอย่างนั้น ฉะนั้นทุกคน ที่ไม่ได้เชื่อในพระเยซูก็อยู่ภายใต้มารร้าย แต่ผู้เชื่อทุกคนเป็นของพระเจ้า พระเจ้าสถิตอยู่ในผู้นั้นมารไม่สามารถทำอะไรเราได้ ทั่วโลกผู้คนยังไม่ได้บังเกิดใหม่ อยู่ภายใต้ของมารครับ ซึ่ง เราอาจจะเห็นว่าบางคนที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้า เราอาจจะมองว่าเขามีนิสัยดีนะ เขามีบุคลิกที่ดีเราก็มองว่าคนนี้เป็นคนดีนะ นั่นอาจจะเป็นในมุมมอง ของสายตามนุษย์อย่างเรา แต่ฟังให้ดีแต่ในสายตาของพระเจ้า และในสายตาเราถ้าเราเอาพระคัมภีร์มาเป็นแว่นตาแล้วมองผ่านพระคัมภีร์ เขาเป็นคนชั่ว เขาอยู่ภายใต้ การควบคุมของมาร เราจะเห็นว่าถ้าเรามองผ่านพระคัมภีร์ เราจะเห็นว่าไม่มีใครบริสุทธิ์ ไม่มีใครเป็นคนดีจริงๆไม่มีใครชอบธรรมเหมือนพระเยซู เพราะทุกคน จมอยู่ในความบาป และตกอยู่ในอำนาจของมารร้ายทุกคนเป็นคนชั่วครับ แม้ว่าเราจะมองว่าเขาดี และเราวิเคราะห์แล้วว่าเขาดีแต่พระคัมภีร์พูดความจริงและจริงกว่าที่เราคิดครับ พระธรรมโรมกล่าวว่า ตามที่มีเขียนไว้ว่าไม่มีสักคนชอบธรรมไม่มีสักคนเดียวเลยไม่มีใครที่เข้าใจไม่มีใครที่แสวงหาพระเจ้าทุกคนล้วนหันเหไปพวกเขากลายเป็นคนไร้ค่าไปด้วยกัน ไม่มีสักคนที่ทำดีไม่มีแม้แต่คนเดียว ลำคอของพวกเขาคือหลุมฝังศพที่เปิดอยู่พวกเขาตวัดลิ้นปิ้นป้อนพิษงูร้ายอยู่ริมฝีปากของพวกเขา ริมฝีปากของเขาเต็มไปด้วยคำสาปแช่งและคำเผ็ดร้อน เท้าของเขาว่องไวในการทำให้นองเลือด เขาก่อหายนะและทุกเข็ญไว้ตามลายทางของเขาไม่มีความยำเกรงพระเจ้าในสายตาของพวกเขา เขาไม่เคยคิดจะเกรงกลัวพระเจ้าเลยอันนี้คือมนุษย์ทุกคนครับ มนุษย์ทุกคนเป็นแบบนี้ ฉะนั้นมนุษย์ทุกคนที่ไม่ได้เชื่อในพระเยซู อยู่ภายใต้การควบคุมของมารครับ และไม่มีใครดีถ้าคุณจะมองว่า นักการเมืองคนนี้ดีหรือพี่คนนี้ดี ไม่มีใครดีจริงๆครับ ไม่มีใครสักคนที่เป็นคนดี เราต้องเชื่อพระคัมภีร์นะครับ เรามาดูในข้อที่20ข้อ21เรายังรู้ด้วยว่าพระบุตรของพระเจ้าได้เสด็จมาและประทานความเข้าใจแก่เราเพื่อเราจะรู้จักพระเจ้าที่แท้จริงและเราอยู่ในพระเจ้าที่แท้จริงคืออยู่ในพระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระเจ้า คืออยู่ในพระเยซูคริสต์พระบุตรของพระองค์พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแท้และเป็นชีวิตนิรันดร์ ลูกที่รักจงรักษาตนเองให้พ้นจากรูปเคารพเถิด เรารู้ได้ว่า คนภายนอก ทั่วโลกครับ อยู่ภายใต้ของมาร ส่วนเราผู้เชื่ออยู่ภายใต้พระเยซูคริสต์หรืออยู่ในพระเยซูคริสต์ เป็นลูกของพระเจ้า และพระบุตรของพระเจ้าได้ลงมาเกิดและได้ทำให้เราเข้าใจ หลายๆอย่างเกี่ยวกับความจริงของพระองค์ เราเป็นของพระองค์เราอยู่ในพระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระบุตรของพระเจ้าผู้เป็นพระเจ้าองค์เที่ยงแท้ ฉะนั้นพระเยซูคริสต์เป็นเส้นทางสู่ชีวิตนิรันดร์ เป็นชีวิตนิรันดร์สำหรับเรา และชีวิตนิรันดร์อยู่ในพระองค์เท่านั้น ซึ่งเมื่อเราเชื่อในพระองค์ เราก็มีชีวิตนิรันดร์และเมื่อเรารู้เช่นนี้ เมื่อเรารู้ถึงความชื่นชมยินดีแบบนี้แล้ว ฟังให้ดีครับ จงระวังชีวิตของท่าน ให้ออกห่างจากตัณหาที่เนื้อหนังของท่านต้องการ เพราะการทำตามเนื้อหนังที่ท่านต้องการ คือการนมัสการรูปเคารพครับ การนมัสการรูปเคารพไม่ใช่มีรูปปั้นแล้วเราไหว้ครับแต่การนมัสการรูปเคารพคือการทำตามตัณหาของตนเอง ชอบพูดอยากฟังอยากดูสิ่งที่มันเป็นความชั่วร้ายตอบสนองต่อ หัวใจของเรา เราอย่าเข้าใจประเด็นผิดนะครับเมื่อพระคัมภีร์บอกว่าจงรักษาตนเองให้พ้นจากรูปเคารพ ทิ้งท้ายไว้ในบทที่5เพราะอะไร เพราะ เมื่อเรารู้แบบนี้พระเยซูเป็นสมบัติล้ำค่าเราอยากจะเก็บพระองค์ไว้เราหวงแหนพระองค์ เราอยากจะถวายเกียรติแด่พระองค์ แต่มันจะมีอีกเส้นทางหนึ่งที่เนื้อหนังเราต้องการทำสิ่งที่เราต้องการตามเนื้อหนัง เพราะการทำสิ่งที่เราต้องการตามเนื้อหนังเนี่ยที่ใจเราต้องการคือการ นมัสการรูปเคารพ มีหลักฐานที่ไหนบอกแบบนี้ ในโคโลสีบทที่3ข้อ5ผมจะอ่านให้พี่น้องฟังนะครับ เหตุฉะนั้นจงประหารโลกียวิสัยของท่าน คือการผิดศีลธรรมทางเพศการโสมมราคะตัณหาความปรารถนาชั่วและความโลภซึ่งเป็นการบูชารูปเคารพ เอาตกลงการร่วมประเวณีคือการบูชารูปเคารพเหรอ ใช่ครับ นั่นหมายความว่าการบูชารูปเคารพคือการทำตามความต้องการของตัวเองอยากมีแฟนก็มีเลย นี่คือการนมัสการรูปเคารพของตัวเองครับ ทำตามความตัณหาของเราแล้วยอห์นบอกว่าจงระวังอย่าทำแบบนั้น เพราะท่านมีพระเยซูคริสต์แล้วและท่านมีชีวิตนิรันดร์แล้วแล้วท่านเป็นลูกของพระเจ้าแล้วจงระวังตัวท่านให้ดีอย่าทำตามตัณหาของตัวเองนั่นคือการนมัสการรูปเคารพ ฉะนั้นขอให้ทุกคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ชื่นชมยินดีจากพระธรรมตอนนี้ จากคำเทศนานี้ ขอให้ทุกคนที่ได้ฟังคำเทศนานี้เห็นพระเยซูคริสต์ชัด มากขึ้นมากขึ้นทุกๆวัน ว่าพระองค์เป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดในหัวใจของเรา เป็นสมบัติล้ำค่าสูงสุดในจักรวาล และขอพระเจ้าให้เรามีหัวใจแบบนั้น ที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อถวายเกียรติ ไม่ใช่มีชีวิตอยู่เพื่อสนองตัณหา ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านครับ ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน